สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองครึ่งนะครับนะจะเป็นเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับนะเป็นเวอร์ชัน Final Call การเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี หกสิบสี่ ก็ดีนะครับหรือจะเป็นการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายก่อน Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับซึ่งคาดว่านะจะทำนะ ครั้งนี้นะเป็นรอบสุดท้ายในสองตอนนี้นะในปีนี้นะครับหกสิบสี่นะครับนะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับตอนที่หนึ่งได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือตอนที่สองซึ่งจะจัดขึ้นในเสาร์ที่สิบหกตุลาคมหกสิบสี่เนี่ยนะครับเวลาเที่ยง สี่สิบห้า ถึง สี่โมงสิบห้านะครับประมาณสามชั่วโมงครึ่งยังทันนะครับนะที่จะนะสมัครนะครับตอนที่สองจะพูดถึงสามเหลี่ยมสามมุมนะครับของการมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิติแล้วก็ Cycle วงรอบจักรแล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสของนักลงทุนผู้บริโภคและผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลางนะ จะพูดถึงโอกาสนะครับที่จะเกิด The Great Reset สองพันยี่สิบ นะอย่างเป็นทางการนะจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะจะมาพูดคุยกันนะซึ่งเป็นเวอร์ชัน Final Call การเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับนะในสิ้นปีหกสิบสี่ก็ดีหรือเตือนครั้งสุดท้ายก่อน Big Crash The Bust The Burst ก็ดีนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับ เซ เก้าห้าเก้าเก้า เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หลักการมองของผมก็คือนะเตรียมตัวเร็วดีกว่าช้าเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวนั่นคือหลักของความไม่ประมาทนะครับมันโอกาสจะเกิดนะผมยังคงไว้ที่ปีหกสิบสี่มีโอกาสที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสที่จะล้นไปในปีหกสิบห้าก็มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตอนที่สามนะต้องบอกว่าเป็นตอนต่อจากสองตอนแรกนะซึ่งต้องรอนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในสองตอนแรกเนี่ยเมื่อไหร่ นะตอนที่สามจะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับหลัง Big Crash The Bust แล้วก็ The Burst นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะจัดทำ อาจจะแล้วเสร็จปลายปีถึงต้นปีหกสิบห้านะครับ แล้วมาดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับนะท่านนี้นะฮะคุณเดวิดฮันเตอร์นะเขามองอย่างไรเกี่ยวกับทุนนิยมนะปัจจุบันนะซึ่งเขาก็มองว่าเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องมันมาแทนที่นะครับก็เราควรจะรู้ไว้ใช่ว่าน่าจะได้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ คุณเดวิดฮันเตอร์นะครับก็เหมือนนะครับทหารผ่านศึกนะใน Wall Street ประสบการณ์กว่า สี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็เป็นนักยุทธศาสตร์นะวางแผนนะการมองต่างมุมทางมหภาคนะครับนะซึ่งเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ melt up การหลอมตัวสูงขึ้นแล้วก็การเกิด The Bust ตามมานะซึ่งผมได้อัปเดตนะคลิปมาวันนี้ก่อนที่จะพูดถึงคลิปต่อไปนะซึ่งเขามองว่าทุนนิยมทุกวันนี้มันเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องนะครับไม่ใช่ทุนนิยมเสรีอีกต่อไป นะผมขอสรุปนะครับนะมุมมองของเขาสำหรับใครที่พลาดคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในช่วงปลายมากนะครับใน สามสิบเก้า ปีของวงรอบวัฏจักรตลาดกระทิงนะแล้วก็กำลังจะมีการแกว่งตัวบางทีนะใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา มีเงินสดจำนวนมากนะครับอยู่ใน sideline คืออยู่ข้างๆซึ่งไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับเขามองว่าทุกๆคนเนี่ยดูเหมือนกำลังมองหาจุด top สูงสุดดังนั้นนะฮะจากจุดยืนในระยะเวลาอันใกล้นี้เขาคิดว่ามีเงินสดจำนวนมากนะครับอยู่ sideline คืออยู่ข้างๆนะซึ่งไม่ได้เข้าไปอยู่ในตลาด เขามองเห็นเชื้อไฟที่จะนำมานะที่จะนำพาพวกเราผ่านไปในอะไรที่เขาเรียกว่าขาสุดท้ายของตลาดกระทิงรอบนี้เนี่ยนะโดยปกติแล้วนะขาสุดท้ายนี้มันจะมีความชันที่สุด นะมันจะชันยิ่งกว่าเมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้วนะที่มองเห็นนะเป็นพาราโบลานะในปีที่แล้ว นะครับ เเขามองว่าเฟดเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวมุ่งตรงไปยังการ tightening หรือการตึงตัวทางการเงินอย่างชัดแจ้งนะเขาคิดว่า taper ที่เฟดจะทำเนี่ยจะเป็นแบบ baby step นะครับก็คือ step เล็กๆนะทำเล็กๆเท่านั้นเอง นะครับมันไม่ใช่การ tightening นะหรือการตึงตัวทางการเงินนะครับเมื่อคุณลด หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะครับ ดอลลาร์เนี่ยนะซึ่งกำลังเข้าไปสู่ในตลาดนะไปที่ระดับ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านดอลลาร์นะมันยังคงเป็นการผ่อนคลายทางการเงินนะครับเขาคิดว่านะคุณกำลังจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านะในเทอมของว่าถ้าคุณได้รับการ melt up หลอมตัวสูงขึ้นนะครับอย่างแท้จริง สาเหตุนะครับของการเกิด The Bust เนี่ยอาจจะมาจากการ tightening ของเฟดนะบางทีธนาคารกลางเนี่ย ทำการ tightening คือการตึงตัวทางการเงินทั่วโลก ถ้าคุณได้มองเห็นพันธบัตร สิบ ปี นะครับซึ่งในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ถึง หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งคุณมองเห็นสิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันสูงขึ้นเกินไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ บนเส้นทางของการ tightening ซึ่งเฟดอาจจะไม่ได้เริ่มการ tightening ของพวกเขาอย่างแท้จริงแต่ตลาดพันธบัตรเนี่ยกำลังจะทำมันให้คุณ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสัญญาณแรกสัญญาณที่สองนะครับจะเป็นตัวตลาดหุ้นเองนะมันจะขึ้นสูงสุดเพื่อจะออก และเมื่อคุณเริ่มต้นมองเห็นการม้วนตัวของสิ่งนั้น เมื่อการไต่ลงเนี่ยไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่การไต่ลงนั้นนะไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า The Bust เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะพวกเขากำลังจะพิมพ์เงิน ธนาคารกลางกำลังจะพูดว่าพวกเราต้องทำสิ่งนี้เพราะถ้าพวกเราไม่ทำพวกเรากำลังจะมีการล่มสลาย จะได้เห็นนะที่เขาพูดว่าปริมาณเงินนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ในบัญชีงบดุลนะหรือ balance sheet ของเฟด ในทางหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาต้องทำนะเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางของอะไรที่เขาคิดว่าจะเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่สุดนะในประวัติศาสตร์ เขามองนะครับว่า ชนชั้นล่างเนี่ยนะครับนะกำลังนะจะทุกข์ทรมานนะครับผู้คนที่มีรายได้ต่ำเนี่ยกำลังจะทุกข์ทรมานนะในระดับสูงก็กำลังจะทุกข์ทรมานนะซึ่งเขาคิดว่าพวกเราเนี่ยนะกำลังจะมองเห็นการทำลายล้างทางความมั่งคั่งนะในปี สองพันยี่สิบสอง เขาบอกผู้คนว่านะให้มีบ้านเป็นของตนเองให้เรียบร้อยและสร้างความมั่นใจว่าคุณสามารถนะทนทานได้ต่ออะไรก็ตามที่จะมาตามทางของคุณ นะการสูญเสียรายได้ในอะไรที่คุณมีและสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอที่จะทำนะผู้คนบางส่วนไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นแต่ข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำอย่างน้อยที่สุดนะใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยคือที่เรามองเห็นนะในปี สองพันยี่สิบ และนับจากนั้นนะครับพวกเขาจะได้รับการจัดสรรสิ่งต่างๆทั้งหลายของระบบช่วยเหลือต่างๆปัญหานั้นที่คุณต้องกังวลเกี่ยวกับมันคือเมื่อพวกเราเข้าไปถึงในทศวรรษ สองพันสามสิบ เมื่อเขาคิดว่าพวกเรากำลังมองเห็นรัฐบาลที่ล้มละลาย พวกเรานะจะไม่สามารถบริหารจัดการหนี้สินของพวกเราได้ถ้าคุณไม่สามารถบริหารจัดการหนี้สินของคุณในเบื้องต้นคุณไม่สามารถหาทุนเพิ่มนะคุณไม่สามารถที่จะออกไปที่ตลาดทุนและพูดว่าพวกเราต้องการขายพันธบัตรเพิ่มมากขึ้นที่จะมีเงินมากขึ้นนะที่จะให้ผู้คนสิ่งนั้นคือการจบสิ้นสุดของเกมเก้าอี้ดนตรี หรือพูดอีกอย่างง่ายๆว่าเป็นการเริ่มต้นของการจบสิ้นลงนะครับของกลฉ้อฉล เขาพูดถึง Super Cycle นะครับซึ่งก็คือวงรอบวัฏจักรใหญ่ระหว่าง สอง Depression คือ The Great Depression ของปีทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะที่เป็นจุดเริ่มต้นของวงรอบวัฏจักรนั้นอะไรที่ตามมาด้วย The Great Depression ก็คือการตกต่ำซบเซาครั้งยิ่งใหญ่และใน Depression ครั้งต่อไปซึ่งกำลังจะเป็นในทศวรรษ สองพันสามสิบ มัน Global Bust การร่วงร่มเพลทั่วโลกนี้ในปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ Depression นะฮะ เขามองว่า Global Deflationary Bust การร่วงเพลที่เกิดเงินฝืดทั่วโลกนะและเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับพวกเขานะจะเป่ามันทั้งหมดเนี่ยให้สูงกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเงินและหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นต่อมานะครับก็เป็นการล่มสลายทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยในปีทศวรรษ สองพันสามสิบ เนื่องจากนะครับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ที่สุดนะในประวัติศาสตร์ปีหน้านะคุณกำลังจะได้เห็นเงินเฟ้อนะมาจากที่เกือบตัวเลขจะเป็นสองหลักในปีนี้นะหรือแน่นอนที่สุดนะตัวเลขหลักเดียวที่สูงจะต่ำลงไปที่ติดลบในปีหน้าและตัวเลขติดลบนั้นในปีหน้านะฮะบรรดาธนาคารกลางต่างๆนะแทบจะมีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดที่จะพิมพ์เงิน ถ้าคุณมีเงินฝืดนะหรือไม่มีเงินเฟ้อเนื่องจากนะมันจะมีการตามหลังต่อเมื่อเงินนั้นจะนำหน้าไปสู่ปัญหาเงินเฟ้ออีกอันหนึ่ง และยิ่งเป็นอันที่ใหญ่ขึ้นไป นะพวกเขานะจะมีความสามารถนั้นเพิ่มอีกครั้งเดียวนะที่จะเป่ามันให้สูงขึ้น ที่จะนำมันกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งปัญหานั้นคือภายในสิ้นสุดของทศวรรษนั้นเงินเฟ้อจะไปสูงทะลุหลังคาเมื่อคุณมีเงินเฟ้อที่สูงมากและมันดูเหมือนเงินเฟ้อที่ยั่งยืนที่ซึ่งทุกๆดอลลาร์เล็กๆที่คุณพิมพ์นะเป็นเพียงแค่การราดน้ำมันเข้าไปในกองไฟเงินเฟ้อนั้นเมื่อคุณมาถึงตรงจุดนั้นเฟดจะออกไปจากเกมของบอลนั้นและบรรดาธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกก็จะออกไปจากเกมบอลนั้นพวกเขาจะไม่สามารถพิมพ์แม้แต่เพนนีเดียว พวกเขากำลังจะต้องตึงตัวทางการเงิน นะครับคุณจะมองเห็นอะไรที่ออกมาตรงนั้นนะหกหรือเจ็ดปีนับจากนี้และพวกเราจะไม่มีความสามารถใดๆนะที่จะคงรักษามันให้ไปต่อได้นะครับ คราวนี้นะครับเขามามองถึงว่าพวกเราในขณะนี้นะครับไม่ได้อยู่ในทุนนิยมอีกต่อไปสิ่งนี้ไม่ใช่ทุนนิยมแบบตลาดเสรีตามที่พวกเรานะถูกสอนในหนังสือตำราเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะพวกเราอยู่ในอะไรที่เป็นในที่สุดแล้วเนี่ยเรียกว่า crony capitalism นะครับหรือว่าทุนนิยม นะแบบพวกพ้องในขณะนี้อะไรที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อพวกเรามีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของระบบทั้งปวงนะของการชดเชยในธุรกิจเมื่อ Stock Option นะครับเป็นเรื่องที่นิยมมาก มีเหตุผลที่ดีนะที่อยู่เบื้องหลังมันนะในเทอมของความคิดนะของพวกเรากำลังจะได้ผลตอบแทนของการจัดการของพวกเรา พวกเขากำลังจะได้รับการจ่ายที่ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของพวกเขาและพวกเขานะตัดสินสมรรถภาพนั้นนะจะถูกผูกติดอยู่กับหุ้นนั้น แต่สิ่งนั้นมันอนุญาตนะแรกสุดนะของทั้งหมดพวกเขาเริ่มต้นนะที่ให้ Stock Option แก่ ซี อี โอ ต่างๆผู้จัดการอาวุโสต่างๆและคณะกรรมการบอร์ดต่างๆก็ไม่ได้รังเกียจที่กำลังทำสิ่งนั้นไม่ได้เป็นต้นทุนที่มากต่อบริษัทอย่างแท้จริง แต่มันนำไปที่ซึ่งบรรดา ซี อี โอ ต่างๆซึ่งเคยสร้างนะเป็นล้านของดอลลาร์กลายเป็นกำลังทำเงิน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะหรือแม้แต่บางทีนะครับอาจจะถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และมันเป็นเพียงแค่ไม่ใช่ความเป็นจริง เขาได้ยินผู้คนในทุกวันนี้นะใน Wall Street กำลังโต้แย้งว่า เฮ้ มันเป็นตลาดเสรี คุณไม่ได้ลงโทษบรรดา ซี อี โอ ต่างๆนั้นถ้าพวกเขากำลังทำงานที่ดีพวกเขาสมควร กับมัน ไม่พวกเขาไม่สมควรในลักษณะของเงินแบบนั้น ไม่มีใครทำสิ่งนั้นนะพวกเรากำลังเล่นเกมระบบนั้นและดังนั้นนะคุณมีระบบทุนนิยมนะแบบพวกพ้อง คุณมองเห็นจริงๆนะการแบ่งแยกขนาดมหึมานะระหว่างกลุ่มคนที่มีและกลุ่มคนที่ไม่มี และกองทุน hedge fund นะก็มีเกมของพวกเขาเองที่กำลังดำเนินไปในเทอมของอะไรนะที่พวกเขาอาจสามารถทำได้ เขาแค่คิดว่าในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะพวกเราเนี่ยออกนอกรางไปในเทอมของอะไรที่ทุนนิยมควรจะเป็น บรรดาตลาดเสรีต่างๆนะเป็นผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่ของทุน และในการจบสิ้นลงนั้น ถ้ามันได้ถูกปฏิบัติอย่างเหมาะสม คุณสามารถมีระบบที่ดีมากที่ซึ่งผู้คนในระดับล่างเนี่ยมีโอกาส และถ้าพวกเขาทำงานหนักนะคุณสามารถที่จะเติบโตสูงขึ้นมาสู่ในระดับที่สูงขึ้น แต่เมื่อคุณอยู่ในทุนนิยมแบบพวกพ้อง ไม่สงสัยว่านะที่ผู้คนมีความไม่ไว้วางใจอย่างสูงในระบบของพวกเรา ไม่สำคัญว่ามีผู้คนสงสัย พวกเราได้ยินในโพลสำรวจต่างๆนั้นว่ามีผู้คนจำนวนมากในคนรุ่นหนุ่มสาวที่อ่อนกว่าเชื่อว่าระบบนะคอมมิวนิสต์เป็นสิ่งที่ดีกว่า มันแน่นอนว่าไม่ใช่ มันเป็นระบบที่น่ากลัว มันอาจจะแย่ยิ่งกว่าในอะไรที่พวกเรามีในขณะนี้นะด้วยรัฐบาลของพวกเราที่กำลังวิ่งอยู่ในสิ่งต่างๆ แต่เขาเข้าใจเหตุผลนะที่พวกเขาหันหลังให้ทุนนิยม เนื่องจากว่าอะไรที่พวกเขากำลังมองเห็นเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่มันไม่ใช่ทุนนิยมที่แท้จริง มันเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องนะครับ เอาแล้วนะครับนะผมจะมาสรุปนะครับเนื้อหาขีดเส้นใต้นะของคลิปนี้นะครับ พูดถึงว่ามุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับเขามองว่าทุนนิยมทุกวันนี้ไม่ใช่ทุนนิยมในตลาดเสรีต่อไปนะครับ มันเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องมาแทนที่แล้วนะครับ เป็นอย่างไรนะฮะลองมาดูที่ขีดเส้นใต้กัน เขามองว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในทุนนิยมอีกต่อไป สิ่งนี้ไม่ใช่ทุนนิยมแบบตลาดเสรีตามที่พวกเราถูกสอนในหนังสือตำราเศรษฐศาสตร์ต่างๆ พวกเราอยู่ในอะไรที่เป็นในที่สุดแล้วนะคือ crony capitalism นะครับ หรือเรียกว่าทุนนิยมแบบพวกพ้องในขณะนี้ อะไรที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปในทศวรรษนะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของระบบทั้งปวงของการชดเชยในธุรกิจ เมื่อ Stock Option เป็นเรื่องที่นิยมมาก แรกสุดนะของทั้งหมดนะพวกเขาเริ่มต้นนะที่ให้ Stock Option แก่ ซี อี โอ ต่างๆ ผู้จัดการอาวุโสต่างๆ และคณะกรรมการบอร์ดต่างๆ ก็ไม่ได้รังเกียจนะที่กำลังทำสิ่งนั้น มันทำไปมันนำไปที่ซึ่งนะบรรดา ซี อี โอ ต่างๆนะที่เคยนะสร้างเป็นร้านของดอลลาร์เนี่ยกลายเป็นกำลังทำเงิน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางทีนะแม้แต่อาจจะเป็น หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งคุณมีระบบนะทุนนิยมแบบพวกพ้อง ซึ่งนะคุณมองเห็นจริงๆนะในเรื่องของการแบ่งแยกขนาดมหึมาระหว่างกลุ่มคนที่มีกับกลุ่มคนที่ไม่มี เขาแค่คิดว่าในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะพวกเราเนี่ยได้ออกนอกรางไปในเทอมของอะไรที่ทุนนิยมควรจะเป็น บรรดาตลาดเสรีต่างๆนะเป็นผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่ของทุน และในการจบสิ้นสุดลงนั้นนะถ้ามันได้ถูกปฏิบัติอย่างเหมาะสม คุณสามารถนะมีระบบที่ดีมากที่ซึ่งผู้คนในระดับล่างมีโอกาส และถ้าพวกเขาทำงานหนัก คุณสามารถที่จะเติบโตสูงขึ้นมาสู่ในระดับที่สูงขึ้น แต่เมื่อคุณอยู่ในทุนนิยมแบบพวกพ้อง ไม่สงสัยว่าที่ผู้คนมีความไม่ไว้วางใจอย่างสูงในระบบของพวกเรา พวกเราได้ยินนะในโพลสำรวจต่างๆนั้นว่ามีผู้คนจำนวนมากนะในคนรุ่นหนุ่มสาวที่อ่อนกว่า เชื่อว่านะระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่า นะเขาเข้าใจเหตุผลนะที่พวกเขาเนี่ยหันหลังให้ทุนนิยม เนื่องจากว่าอะไรที่พวกเขากำลังมองเห็นเป็นสิ่งน่ากลัว แต่มันไม่ใช่ทุนนิยมที่แท้จริง มันเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องนะครับ อันนี้คือเนื้อหาสาระสำคัญของคลิปนี้นะครับนะซึ่งผมก็นะได้พูดนะสิ่งที่สำคัญนะในแต่ละช่วงนะในมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะจากก่อนหน้านี้นะครับ แต่โดยสรุปก็คือนะที่เหตุผลเป็นเช่นนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทุนนิยมเสรีหายไปนั่นเองนะครับ มันเป็นตลาดที่ถูกจัดการนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ จะได้เป็นสาระประโยชน์ในการเตรียมตัวรับมือนะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตาม ท่านต้องการร่วมสนับสนุนนะครับ ในช่องผมก็ตามบัญชีนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ